สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับ นั่นนะครับแฟนๆ เอฟ ซี Tiger D โฟร์ ดี ทุกทุกท่านนะครับนะครับ Tiger D โฟร์ ดี ทุกทุกท่านนะครับ ส่วนมากของเราจะ มีแต่ D โฟร์ ดี นะครับมีจะแต่จะ D โฟร์ ดี นะครับมีปัญหากันซะส่วนใหญ่นะครับ มีปัญหากันซะส่วนใหญ่นะครับท่านผู้ชม นะครับส่วนมากจะมีแต่ D โฟร์ ดี นะครับ ที่เกิดปัญหานะครับใน รุ่นความเร็วนะครับรุ่นแรกนะครับโตโยต้าความเร็วรุ่นแรกนะครับส่วนมากจะเจอแต่ปัญหา นะครับ เป็นรถที่มีปัญหานะครับท่านผู้ชม นี่ก็ D โฟร์ ดี นี่ก็ D โฟร์ ดี คันหนึ่งนะครับ นี่เพิ่งมาใหม่ๆหมาดๆนะครับนี่เพิ่งมาใหม่ๆหมาดๆนะครับ D โฟร์ ดี นะครับ ท่านเจ้าของรถบอกว่า เครื่องยนต์มีเสียงดังในขณะตอนสตาร์ทตอนเช้าๆนะครับ แล้วก็วิ่งไม่ค่อยไปนะครับมีเสียง มีอ่ามีอาการกินน้ำมันเครื่องนะครับ มีอาการกินน้ำมันเครื่องแล้วก็ อ่าวิ่งอืดนะครับวิ่งอืดเรามาดูอ่า ในส่วนของ ระบบการทำงานของใน ข้อมูลต่างๆนะครับในข้อมูลต่างๆนะครับนะครับ ในข้อมูลต่างๆก็จะ ปรากฏขึ้นมานะครับหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการชดเชยการฉีดน้ำมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวัดปริมาณอากาศของ เอ็ม โฟร์ มิเตอร์นะครับ นะครับ ตรงนี้ในรถยนต์ Toyota Tiger D โฟร์ ดี นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะครับ ท่านผู้ชม เรามาดูเรามาดูสิครับว่า แหวนรองหัวฉีดจะรั่วหรือเปล่านะครับ แหวนรองหัวฉีดรั่วนะครับรั่ว ไอของ แรงดัน ระบบ ท่อร่วม อากาศนะครับระบบ สุญญากาศนะครับมีอาการไอเป็นดันนะครับ ดันเป็นพักๆนะครับ เรามาดูนะครับนะครับ เป็นอาการของแหวนรองหัวฉีดรั่วนะครับ เป็นอาการของแหวนรองหัวฉีดรั่วนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้อีกนะครับว่าแรงดันจะสวนลงไปจริงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับเสียงดังอย่างชัดเจนนะครับ เสียงดังอย่างชัดเจนนะครับ แหวนรองหัวฉีดรั่วแล้วก็มีหัวฉีดทำงานผิดปกตินะครับ ในรถยนต์โตโยต้าไทเกอร์ D โฟร์ ดี คันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะจัดการให้นะครับ
เอานะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม รถไทเกอร์ D4D อีกคันหนึ่งนะครับเอาไหนลองถอดมาฉีดมาดูนะครับเห็นไหมครับจะน้ำมันเครื่องแห้งมากนะครับเกิดจากแหวนรองรั่วนะครับเห็นไหมครับ อ่ะออกไปเลย เมื่อกี้แหวนตกไหม เมื่อกี้แหวนตกนะครับ นี่ครับ แหวนรองหัวฉีดรั่วขั้นรุนแรงนะครับ นี่ครับ ดูครับสภาพครับ ทำให้น้ำมันเครื่องเนี่ยแห้งเลยนะครับ ที่ ชุดแคมชุดเฟืองนะครับลูกกระเดื่องต่างๆนะครับ มีอาการแห้งเกิดกังนะครับเกิดจากเขม่า ของ ระบบ แหวนรองหัวฉีดรั่วนะครับ ก็เลยเกิดเขม่าขึ้นดันขึ้นมานะครับ อ่าแต่ทีนี้ก็จะเป็นไปเป็นตะกอนที่ อ่าฝักบัวน้ำมันเครื่องทำให้น้ำมันเครื่องดูดไม่ขึ้นได้นะครับอ่านะครับ โอเคเดี๋ยวเราทำการแก้ไขให้นะครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี D4D ทุกทุกท่านนะครับนะครับ วันนี้เรามาดูอาการนะครับอาการของรถ Toyota Tiger D โฟร์ ดี นะครับขึ้นรหัส เจ็ดสิบแปดทับเจ็ด นะครับนะครับ ขึ้นรหัส เจ็ดสิบแปดทับเจ็ด นะครับ มีการรั่วไหลนะครับมีการรั่วไหลในในระบบ อ่าการ มีรั่วไหลภายในระบบน้ำมันนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งน้ำมันจากปั๊มความเร็วนะครับรางความเร็วหรือหัวฉีดความเร็วเพื่อจ่ายเข้าไปในห้องเครื่องยนต์นะครับมีการรั่วไหลนะครับเดี๋ยวเรามาทำการตรวจสอบกันดู นะครับเดี๋ยวเรามาทำการตรวจสอบกันดูว่าหัวฉีดจะมีการรั่วไหลหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรา ใส่ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับใส่ตรง อ่า ตัวยึดยึดโทรศัพท์ไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ เนื่องจาก เป็นการ ใช้มือเดียวนะครับ โอเคนะครับ เราจะทำการตรวจสอบนะครับ เราจะทำการตรวจสอบนะครับ ที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้หัวที่หนึ่งนะครับ หัวที่หนึ่งนะครับตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับตรงนี้หัวที่หนึ่งนะครับนะครับหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเราไปอย่างรวดเร็วนะครับ เราจะทำการ กดแรงดันขึ้นไปนะครับกดแรงดันขึ้นไปนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปิดเครื่องนะครับ หัวนี้มีการฉีดยากนะครับมีการฉีดยากนะครับ มีการฉีดยากฉีดสูงประมาณนี้ครับ เสียงเครื่องจะมีการเสียงดังนะครับเสียงเครื่องจะมีการเสียงดังนะครับฉีดสูงนะครับ นะครับ พร้อมกับการฉีดเป็นแผ่นๆนะครับ การฉีดเป็นแผ่นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขนะครับเดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขให้ ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ โอเคนะครับ แต่หัวนี้ไม่มีการรั่วนะครับเราไปดูหัวต่อไปนะครับ เรา กดเครื่องอัดแรงดันขึ้นไปก่อนครับ อ่ะหัวนี้ไหลเลยนะครับรั่วเลยนะครับ นี่นะครับอีกหนึ่งสาเหตุนะครับเจ็ดสิบแปดทับเจ็ดนะครับมีการรั่วไหลในระบบการส่งน้ำมันนะครับ นี่ครับเห็นชัดเจนนะครับเห็นชัดเจนนะครับ นะครับเห็นชัดเจนนะครับท่านผู้ชม นะครับ โอเคนะครับไม่ต้องดูมากครับ เดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขให้ทุกตัวนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
หัวฉีดไทเกอร์ D โฟร์ ดี ครับ อ่ามีปัญหาโค้ด ไฟโชว์ รถเบาดับ เจ็ดสิบแปดทับเจ็ดนะครับ อ่าเข้าเครื่อง test หลังจากทำการซ่อมเสร็จนะครับ โอเค
เรียบร้อยครับเรียบร้อยในรถ Toyota Tiger D โฟร์ ดี นะครับ ในรถ Toyota Tiger D โฟร์ ดี นะครับ โรคเจ้ารถเจ้าปัญหานะครับเป็นโรคยอดฮิตติดอันดับ ในรถยนต์รุ่นนี้ ว่างั้นเลยนะครับ นี่นะครับ หนึ่งหกสามห้านะครับหมายเลขทะเบียนนะครับเราจำเป็นที่จะต้องทำการ อ่า เป็นสัญลักษณ์ไว้นะครับ จะได้ไม่ไม่สับสนนะครับจะได้ไม่สับสนคลิปของคันไหนคันไหนเป็นคันไหนนะครับเนื่องจากเรามีทำหลายคันนะครับเนื่องจากเรามีทำหลายคันนะครับท่านผู้ชมนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเสียงเครื่องยนต์นิ่มมากนะครับเสียงเครื่องยนต์นิ่มมากตอนนี้เรากำลังจะทำการล้างระบบต่อตรงนะครับล้าง ชุดปั๊มความเร็วและรางความเร็วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการสตาร์ทเครื่องให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้สตาร์ทเครื่องเดินเบาไว้สักพักดับทันทีนะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันดูนะครับ อ่านี่นะครับฟังเสียงกันดูนะครับ เสียงเครื่องยนต์นิ่มมากนะครับ เสียงเครื่องยนต์นิ่มมากนะครับ เสียงดังแทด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 อย่างการรถออกจากโรงงานเลยครับ เรียบร้อยนะครับ หมดปัญหาที่คาใจนะครับ ท่านไหนมีปัญหาปรึกษาเราได้นะครับที่ร้านอู่ ป.เจริญยนต์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ สาม หก แปด หนึ่ง สี่ โอเคนะครับ สวัสดีทุกท่านครับผม ขอกล่าวสวัสดีนะครับขอกล่าวสวัสดีมิตรรักแฟนๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ครับผม นะครับ เสร็จไปอีกหนึ่งคันนะครับในตะวันเริ่มจะตกดินนะครับในตะวันเริ่มจะตกดินนะครับ ในรถ Toyota Tiger D โฟร์ ดี นะครับ ในรถ Toyota Tiger D โฟร์ ดี นะครับ รถที่มีปัญหานะครับยอดฮิตติดอันดับนะครับรถคันนี้มีอาการแหวนรองหัวฉีดรั่วนะครับถ้าการทำงานของหัวฉีดเป็นบวกเป็นลบนะครับ ทำให้รถวิ่งอืดนะครับทำให้รถวิ่งอืดนะครับมีอาการกินน้ำมันเครื่องควันขาวออกด้านท้ายท่อไอเสียนะครับด้านหลังนะครับ นะครับ หลังที่เราได้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้เห็นแล้วก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้เรามาลองในภาคสนามนะครับเราทำการเสร็จเป็นที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับเรามาลองในภาคสนามการขับขี่ดีมากนะครับการขับขี่ดีมากนะครับ ความเร็วดีมากนะครับตอนนี้เราวิ่งอยู่ที่ประมาณแปดสิบนะครับแปดสิบ ความเร็วอยู่ที่ประมาณแปดสิบเราเหยียบคันเร่งอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในระบบการทำงานในระบบการแต่ก่อนนี้ท่านเจ้าของรถบอกว่ารถคันนี้นี่ ไม่รู้ประวัตินะครับไม่รู้ประวัติมานะครับไปซื้อมานะครับวิ่งอืดซะเหลือเกินนะครับเต่าขึ้นคานเลยว่าไงว่างั้นนะครับ เต่าขึ้นคานเลยนะครับท่านเจ้าของรถเลยมาปรึกษาเรานะครับมาปรึกษาเราเราก็ให้คำแนะนำไปพร้อมกับทำการตรวจเช็คให้เบื้องต้นนะครับก่อนหน้านี้นะครับพูดถึงก่อนหน้านี้นะครับเราก็เลยทำการตรวจเช็คให้เบื้องต้นก็เจอข้อผิดพลาดหลายอย่างมาวันนี้นะครับมาวันนี้ท่านเจ้าของรถ มีความพร้อมนะครับมีความพร้อมในที่จะให้เราดูแลแก้ไขดำเนินการก็เดินทางมาเรานะครับ จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันเดียวจบนะครับเสร็จสมบูรณ์นะครับ นะครับหมดปัญหาที่คาใจตามสโลแกนของเรานะครับท่านไหนมีปัญหาปรึกษาเราได้นะครับที่ร้านอู่ ป.เจริญยนต์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอู่ท่านปอก็เจริญนะครับศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ สาม หก แปด หนึ่ง สี่ โอเค